EDGNEX Data Center โดย DAMAC ผู้ให้บริการโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลระดับโลก ได้ประกาศการลงทุนครั้งสำคัญ โดยครั้งที่ 2 นี้ได้สนใจลงทุนกับประเทศไทยในโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล ซึ่ง EDGNEX วางแผนที่จะลงทุนกว่า 32,000 ล้านบาท 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในโครงการพัฒนาศูนย์ข้อมูล หลายโครงการเพื่อตอบสนองความต้องการที่เพิ่มขึ้น ทางด้านเทคโนโลยี AI ขั้นสูง และความสามารถในการประมวลผลข้อมูล EDGNEX ในเครือ DAMAC Group ยังเป็นผู้นำระดับโลก ในด้านการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ และ Data Center อื่น ๆ อีกด้วย
เป็นการลงทุนครั้งใหญ่ในประเทศไทย ซึ่งมีมูลค่าไม่น้อยกว่า 32,000 ล้านบาทครับซึ่ง จะส่งผลต่อ ทำให้ประเทศไทยมีความ เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่อง Data Center เรื่อง Cloud Policy ซึ่งรัฐบาลได้ประกาศมาก่อนหน้านี้ นั่นหมายถึงว่าขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศนี่จะเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ รัฐบาลเองก็ได้ส่งเสริมการลงทุนในด้านนี้อยู่แล้วนะครับ เพื่อสร้าง เทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยให้ เป็นที่เป็นโครงสร้างหลักของประเทศในการพัฒนาประเทศ คือในตอนต้นที่ได้ประกาศไปแล้วนะครับ ที่ท่านนายกรัฐมนตรีนี่ได้ประกาศตอนที่ Google ได้มานี่ก็ได้ประกาศไป 30,000 กว่าล้านกัน และครั้งนี้ก็ทางกลุ่มบริษัทDAMAC นะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มธุรกิจเทคโนโลยีระดับโลกที่ดูไบ นะครับ ก็ได้มาประกาศการลงทุนในวันนี้อย่างชัดเจนนะครับ ว่า จะลงทุนอีกประมาณ 32,000 ล้านบาทไม่น้อยกว่านะและยังมีการลงทุนอย่างต่อเนื่อง ต่อไป ซึ่งเป็นข่าวดีของประเทศไทยนะครับ ในเรื่องของการลงทุน เป็นการร่วมกันระหว่าง PROEN กับทาง DAMAC นะครับ ซึ่งมีสัดส่วนการลงทุน DE เนี่ยได้จัดตั้งศูนย์ที่เราเรียกว่า AOC 1441 ขึ้นมาเพื่อเป็นการป้องกันและปราบปราม เรื่องอาชญากรรมทางด้านออนไลน์นะครับ เรามีเรื่องข่าวลือข่าวปลอมนี่เรามีศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม นะครับ ซึ่งทำงานทุกวัน 24 ชั่วโมง ในการ ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าข่าวไหนข่าวจริงข่าวปลอมครับเพื่อเป็นแนวทางในการป้องกันพี่น้องประชาชนไม่ให้ถูกมิจฉาชีพหลอกลวงนะครับตอนนี้เรามีศูนย์ป้องกันอยู่นะครับ ภาครัฐเนี่ยคงเป็นส่วนสนับสนุนในการดำเนินธุรกิจในประเทศของบริษัทที่มาลงทุน นะครับ เป็นเรื่องการอำนวยความสะดวก เป็นเรื่อง การแก้ไขปัญหาอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะครับ ผมคิดว่าเนี่ย รัฐบาลน่าจะเป็นฝ่ายส่งเสริมสนับสนุนในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ถือว่าการมี Data Center ในประเทศไทยนี่ก็คือถือว่าเป็นความมั่นคงอย่างนะครับ คือเป็นดีลที่ทางไทยเนี่ยโดย PROEN เนี่ย ได้ทำงานร่วมกับทาง DAMAC มาตั้งแต่ปีที่แล้ว นะครับ ซึ่งก็ได้ทางกระทรวงดีก็ทางรัฐบาลก็ได้ทราบมาโดยตลอด นะครับ และวันนี้เนี่ย ผู้ก่อตั้ง DAMAC เนี่ยก็คือคุณฮัสเซนเนี่ยวันนี้ท่านได้เดินทางมาด้วยตัวเอง และมาประกาศ ยอดเงินของการลงทุนนะครับ ซึ่งท่านพูดใช้คำว่าไม่น้อยกว่านี้ด้วย น่าจะมากกว่า30,000 กว่าล้านซะด้วยซ้ำนะครับ แต่ขั้นต้นเนี่ยขณะนี้โครงการเนี่ยได้เริ่มแล้วนะครับ เริ่มดำเนินการแล้ว ทาง PROEN จะเพิ่มหน่อยไหมในเรื่องนี้
ครับก็ การลงทุนเบื้องต้นในเฟสแรกนะครับก็คือ 5 เมกะวัตต์นะครับก็ลงทุนกันไปอยู่ประมาณ 1,700 ล้านนะครับแล้วก็มีแผนการลงทุนในเฟสถัดไปอีกนะครับก็คืออีก 15 เมกะวัตต์นะครับในพื้นที่ติดกันนะครับแล้วก็ยังมีแผนการลงทุน 20 เมกะวัตต์อีกประมาณ 3-4 แห่งนะครับ
จะเสร็จสิ้นการลงทุนทั้งหมดประมาณ
ในการลงทุนเนี่ยจะใช้ช่วงระยะเวลาประมาณ 2-3 ปีหลังจากนี้ คือทาง PROEN มีความเชี่ยวชาญทางด้าน Data Center นะครับเริ่มแรกเดิมทีเนี่ยก็คุยกันเป็นลูกค้าก่อนนะครับแล้วก็เห็นศักยภาพเรานะครับทาง DAMAC เห็นศักยภาพเราแล้วก็เห็นเรากำลังสร้าง Data Center อยู่ด้วยนะครับก็เห็นเป็นโอกาสที่ดีในการจับมือกันเนื่องจากเราเองมีความเชี่ยวชาญในเรื่องการบริหารจัดการ Data Center นะครับมีในเรื่องของ Managed Service นะครับ ทาง DAMAC เองเนี่ยก็มีความเชี่ยวชาญทาง Data Center เหมือนกันนะครับในการหาลูกค้าที่เป็นต่างประเทศครับ PROEN เนี่ยมีความเชี่ยวชาญในการหาลูกค้า local นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ match กันพอดีในการลงทุนครั้งนี้มันก็เลยเกิดขึ้นเราก็มองภาพว่าการที่สร้าง Data Center แล้วรับกลุ่มลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยมันก็น่าจะเต็มเร็วนะครับการคืนทุนก็จะเร็วขึ้นด้วย
DAMAC Group exists in 20 countries in the world, and this is our first investments in Asia. We're very, very proud to be in Thailand. This will not be the last one. This is the beginning for many more, many more. We are planning to invest more than $1 billion in Thailand. You know why? Because it's the number one welcoming country in the world. When you are number one in tourism, what that means you open your heart for people. You're not closing doors, you're opening doors. Where other countries are closing, you're opening. I'm very proud to be here, and I'm very thankful for my friend, Deputy Prime Minister, to be with us today.
How many you investment next?
We're looking at more data centers in Thailand, many more.
Do you have interest in a property? You investment property?
We are looking at property investment, yes.
This year or next year?
Next year.
เดี๋ยวนะ มีอะไรไหม
What type of property?
Normally, we do towers. We have done 84-story towers. We would love to do the tallest in Asia in Bangkok.